สวัสดีค่ะวันนี้แม่อ้อมาทำเมนูง่ายๆแต่อร่อยล้ำนั่นก็คือเมนูเคลผัดไข่ค่ะผักเคลเราปลูกเองเก็บมาสดๆทั้งหวานทั้งกรอบอร่อยมาก มาเก็บเคลไปผัดค่ะเคลถ้าเราเก็บช่วงเช้าๆเคลจะไม่ขมนะคะทุกคนเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะล้างทำความสะอาดเสร็จเราก็มาเด็ดกันนะคะบางคนใช้แต่ใบค่ะก็จะรูดออกแบบนี้นะคะแต่แม่อ้อจะใช้ทั้งก้านเลยค่ะแม่อ้อว่ามันกรอบแล้วก็หวานดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งหม้อขาวนะคะเอาหอมขาวลงไปเจียวให้หอมก่อนค่ะ หอมขาวเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะแม่อ้อจะค่อยๆตะล่อมคนนะคะไม่ขยี้ค่ะเพราะว่าต้องการให้ไข่ขาวมีทั้งสีขาวและก็สีเหลืองสวยงามดีค่ะให้ไข่เมื่อมะประมาณนี้แม่อ้อก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวน้ำมันหอยแป้งหวานแล้วก็พริกไทยคนส่วนผสมให้เข้ากันพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะก็จะเป็นเคลค่ะแม่อ้อจะไม่ผัดนานนะคะแค่เคลยอดแม่อ้อก็จะบดเลยค่ะเคลถ้าผัดแบบนี้ก็จะกรอบและหวานมากตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟอุ่ยพริกไทยสักหน่อยราดข้าวร้อนๆอร่อยลำลองทำดูนะ